อัสสลามุอะลัยกุมค่ะพบกับช่อง Nadi al atfal อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะไปบ้านคุณย่ากันนะคะอืมไปดูกันว่า เราไปบ้านคุณย่าเราทำอะไรบ้างค่ะกันเลย
ชูวิดูวับปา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 
ตอนนี้ ตอนนี้เราก็ได้ออกจากบ้านนะคะ ค่ะสักที
ฮ่า
ก็วิวนะคะทุกคน
ฮ่า
รอบตัวเรา
ชูวิดูวับปาชูวิดูวับปาชูวิดูวับปา
โอเคค่ะเราก็จะไปบ้านย่ากันนะคะ
ชูวิดูวับปา ชูวิดูวับปา
ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ
ชูวิดูวับปา ฮ่า
ก็จะเป็นบรรยากาศคือแบบว่า
ตื่นตอนเช้าอ่านดูอา
ยม ลมคือดีมาก
ต้องด้วยการรำลึกถึงอัลลอ
พูดผิดหรือเปล่า ขอโทษด้วยนะคะทุกคนคือมันลมแรงมากเลยนะคะดูเลยพูดไม่ชัด
ฮ์ ได้เวลา ลุกขึ้นมาพร้อมกับ
พูดไม่ชัดโอ้ย
ร้องขอความศรัทธา
กล้องก็สั่นด้วย
แปดโมงเช้า ออกจากบ้านก็เพราะว่าฉันเป็นนักศึกษา ตั้งเจตนามุ่งศึกษาไม่ยากแค่ไหนก็จะไม่ท้อ
ก็เรามาถึงซอยเออบ้านคุณย่าแล้วนะคะ
จนมาเห็น
ก็ตอนนี้มีคนจะ
รอยยิ้มที่แสนเบิกบา
มาเอ่อด้วยนะคะ
นเต็มหัวใจ
ก็เป็นบ้านตัวมีเหมือนกัน
พร้อมกับเสียง
แต่
คำทักทายของชาวสวรรค์ ดังขึ้นมา คำทักทายชาวสวรรค์ดังขึ้นมา
ก็มาถึงบ้านตัวนี้แล้ว
เราพบกันก็เพื่อพระองค์
ก็มาถึงบ้านโต๊ะนี้แล้วนะคะ
เราจากกันก็เพื่อพระองค์
ไก่มาทักทายนะคะ เพราะว่าไก่
เราต่างหวังจะอยู่ด้วยกันบนสวนสวรรค์
รู้จักดี
อีกครั้ง มองทางขวาก็เจอรอยยิ้ม มองทางซ้ายอบอุ่นหัวใจ มองทางไหนก็พบเจอเธอโอพี่น้อง
มามีก็แอบดู
ฉันรักเธอเพื่ออัลลอฮ์
ชูวิดูวับปาชูวิดูวับปา
นี่ก็จะเป็นบ้านของเขานะคะ
ชูวิดูวับปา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 
ก็จะเป็น
ฮ่า ฮ่า
จนมาเห็น รอยยิ้มที่แสนเบิกบานเต็มหัวใจ พร้อมกับเสียงคำทักทายของชาวสวรรค์ ดังขึ้นมา
ถึงบ้านถึงบ้านคุณย่าแล้วนะคะ ถึงตั้งนานแล้ว
เราพบกันก็เพื่อพระองค์
เราก็จะ ไป สนามกันนะคะ
เราจากกันก็เพื่อพระองค์
สนาม
เราต่างหวัง ด้วยกันบนสวรรค์ อีกครั้ง มองทางขวา เจอรอยยิ้ม มองทางซ้ายอบอุ่นหัวใจ มองทางไหนก็พบเจอเธอพี่น้อง เราพบกันก็เพื่อพระองค์ เราจากกันก็เพื่อพระองค์
ตอนนี้ที่เรากำลังไปซื้อกับญาติญาตินะคะ
เราต่างหวังจะอยู่ด้วยกันบนสวนสวรรค์ อีกครั้งด้วยกันอีกครั้งมองทางขวาเจอรอยยิ้ม
อ่ะ
มองทางซ้ายอบอุ่นหัวใจ มองทางไหนก็พบเจอเธอพี่น้องฉันรักเธอเพื่ออัลลอฮ์
จะไปซื้อมานะคะ Pas satuแบบน้ำมันหนาวเลยแหละ ป่ะเลยปะเดโยเอาแบบเบนจะให้ตอนนี้เราอยู่ทะเลนะคะ แต่ทะเลทะเลแบบนี้นะคะ ทะเลแบบนี้ <laughs> ทะเลแบบบ้าน จะไปเล่น กระโดด กระโดดยาง ก็ เออเคยดูสภาพแบบนี้ไหมคะเคยดูสภาพแบบนี้ไหมคะทุกคน เคยดูไหมคะ ว่าไม่เคยดู แบบนี้เลยค่ะบ้านนี้นะคะ บ้านนี้ กะว่า เมื่อกี้เรา กินข้าวเสร็จ เรียบร้อยแล้ว
คำทักทายของชาวสวรรค์